ถ้าอยากได้สินค้าจาก iHAVECPU สามารถสั่งซื้อผ่านทางไหนได้บ้าง วันนี้ iHAVECPU มีคำตอบครับ
เราไม่มีความรู้อ่ะ ต้องมาปรึกษา iHAVECPU ที่เขาเป็นกูรูเรื่องคอม
ถ้ามีใครสนใจคอมเครื่องใหม่ ก็อยากจะให้เข้ามาลองปรึกษาทางร้าน iHAVECPU นะคะ
ถ้าอยากได้คอมโทรหา iHAVECPU อยากได้ข้าวโทรหาเปาเหมือนกัน
เปา เช่นกันนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะพูดถึงการสั่งซื้อสินค้าจาก iHAVECPU ว่ามันมีช่องทางการติดต่อทางไหนบ้าง และลูกค้าสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางไหนบ้าง เรามาเริ่มกัน การที่คุณจะสั่งซื้อคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งแน่นอนครับ คอมที่พร้อมประกอบคอมที่เป็นเซตไว้มันก็มีอยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนนั้นคงต้องเลือกในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ ซึ่งหมายความว่าทุกอย่างนั้นสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแปลงได้ตามที่ลูกค้าต้องการคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีอุปกรณ์หลากหลายชนิดที่ประกอบกันเป็นเครื่อง ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Mainboard RAM การ์ดจอ Power Case จอ Gaming Gear นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ แน่นอนครับเว็บไซต์หลักของเราในการที่เราเข้าไปเลือกซื้อสินค้า หรือว่าไปเลือกดูคอมพิวเตอร์ ดับเบิลยู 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 ดอท i have c p u ดอท คอม ตรงนี้ นี่คือเว็บไซต์หลักของเราตรงนี้ มันจะโชว์หนึ่งคืออะไรฮะ tracking ก็คือรายงานการจัดส่งของประจำวันทั้งหมด สอง คือมันจะโชว์สินค้าที่มาใหม่ สอง มันจะโชว์ พี ซี หรือว่าคอมประกอบทั้งหมด สาม คือมันโชว์สินค้าทั้งหมดนั่นเอง all product ตรงนี้ หรือว่าสินค้าทั้งหมด พูดง่ายๆคือสินค้าทุกชนิดนั้นสามารถที่จะหาได้ในเว็บไซต์ของผมคือ ดับเบิลยู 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 ดอท i have c p u ดอท คอม มีอะไรบ้างในนั้น มีผลงานของเราคือสิ่งที่ผมเคยทำไปหรือว่าสิ่งที่ iHAVECPU เคยประกอบไป เสร็จปุ๊บมันจะมีอะไรอีกนะ เซ็ตโปรโมชั่น เซ็ตโปรโมชั่น เซ็ตโปรโมชั่นเนี่ยจะรวมทั้งหมดเลย คุณสามารถดูเซ็ตโปรโมชั่นได้ที่ในเว็บไซต์ iHAVECPU ตรงนี้ เดี๋ยวมันกำลังจะมีเว็บไซต์ใหม่นะครับ ต่อไปครับ เส้นทางที่สองคืออะไรครับ ขาดไม่ได้คือ Facebook นะครับ Facebook เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแกนหลักของ iHAVECPU เลยฮะ มันจะมีทุกอย่างเลย รวมถึงไลฟ์สดของเราด้วย ประเด็นสำคัญคืออะไรครับ ลูกค้าสามารถที่จะแชทพูดคุยกับแอดมินได้เลย สำคัญมากนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะได้ทราบสเปค รวมถึงเปลี่ยนแปลงสเปคได้แบบเรียลไทม์และ iHAVECPU ก็คือการันตีในการตอบข้อความที่ไวอยู่แล้ว ต่อไปฮะ Youtube เนี่ย ผู้เหมือนสอนจริงๆนะเนี่ย ทุกครั้งที่ผมยิงไลฟ์สดเนี่ยจะยิงไปพร้อมกันก็คือทั้ง YouTube และ Facebook แต่มากกว่านั้นคือ YouTube จะมีวิดีโอทุกอย่าง เช่น คอนเทนต์ให้ความรู้การทดสอบนู่นนี่นั่น หรือว่าการไขข้อสงสัยต่างๆนานารวมถึงการเล่นเกมที่ผมเองเป็นสตรีมเมอร์ด้วย ดังนั้นสามารถที่จะศึกษาความรู้ผ่านได้ทาง YouTube แต่ถ้าสั่งซื้อมาสั่งซื้อผ่าน YouTube ไม่ได้ แนะนำให้กลับมาที่แชท Facebook Line แอดก็สำคัญ แอด ไลน์ ไอ ดี at iHAVECPU สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทาง ไลน์ ด้วยเหมือนกัน เจ็ดหมื่น follower จะมีโปรโมชั่นใหม่สามารถทักผ่านทาง ไลน์ ได้แชร์ location กันได้ Messenger ใน Facebook กับทาง ไลน์ นั้นตอบไวเหมือนกันนั่นเองนี่คือทาง ไลน์ นะครับสั่งซื้อผ่านช่องทางไหนได้อีก Lazada ครับสั่งซื้อผ่าน Lazada ได้ในชื่อร้าน iHAVECPU Shopee เราสามารถที่จะผ่อนผ่าน Shopee ได้หรือว่าสั่งซื้อผ่าน Shopee ได้ในร้าน iHAVECPU สั่งซื้อผ่าน Lazada ผ่าน Shopee ผ่าน Mercular ร้าน iHAVECPU เช่นเดียวกันเรียกได้ว่าอันนี้ทุกอย่างคือ iHAVECPU หมดเลยนะครับถ้าไม่ใช้ชื่อ iHAVECPU คือกลายเป็นร้านอื่นไม่ใช่ผมนะสั่งซื้อผ่าน Lazada Shopee Mercular พวกนี้เป็นแพลตฟอร์มผ่อนได้เก็บเงินปลายทางได้และที่สำคัญคือคุณสามารถที่จะคุยผ่านแอดมินได้เหมือนกันทั้งหมดทั้งปวงพวกนี้ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจหลักๆก็คือ Facebook หรือ ไลน์ สะดวกทางไหนไปทางนั้นนั่นเองนะครับ Lazada Shopee เหมาะสำหรับคนที่มีโค้ดส่วนลดต้องการผ่อนอะไรประมาณนั้น ถ้าสอบถามว่าซื้อทางไหนถูกที่สุดซื้อผ่านเว็บไซต์หรือ Facebook Fanpage นี่แหละ แล้วก็ ไลน์ นะครับสำหรับคนที่แบบไม่ซีเรียสต้องการที่จะโอนตรงโอนเต็มอะไรอย่างเงี้ยการโอนสินค้าโอนชาร์จเป็นจำนวนลด สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่เป็นโปรโมชั่นแบบล็อกราคาปุ๊บไม่สามารถที่จะลดได้ ไปรับเองรามอินทราหรือรับเองนครนายกตรงนี้ส่วนลดมากสุดถึง สองพัน บาท เมื่อซื้อสินค้ามากกว่า สี่หมื่น แต่ไม่นับเครื่องโปรโมชั่น iHAVECPU มี สอง สาขาครับ หลักๆเลยคือมีที่นครนายกแล้วก็รามอินทรา นครนายกมารับเองได้ประกอบได้ บางคนถามว่า iHAVECPU ส่งทั่วประเทศไทยไหม iHAVECPU ส่ง ทั่ว ประเทศไทย ย้ำเลยนะครับ ขอแค่บ้านเลขที่มีหมู่มีตำบลมีอำเภอมีจังหวัดมีรหัสไปรษณีย์มีเบอร์โทรศัพท์ผมสามารถส่งได้ทั่วประเทศไทย สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้ สั่งประกอบได้ที่นครนายก สั่งประกอบได้ที่รามอินทรา Walk in มาต้องการมาจัดสเปคกันสดๆจัดได้ ช่องทางอื่นๆ มีมากกว่านี้ไหม TikTok ก็ได้ ไอ จี Instagram เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกอย่าง TikTok เนี่ยจะเป็นแนวแบบบันเทิง อาจจะไม่ได้ขายจ๋า แนะนำดูคลิปใน TikTok ถ้าชอบ capture มา แล้วก็มาเจอกันใน Facebook หรือว่า ไลน์ Twitter บ้าง Blockdit ก็ได้ ทุกช่องทางไปแล้ว call center ก็มี call center นี่ก็สำคัญเพราะจะคุยกับคนเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เบอร์นี้เบอร์เดียว คอมพิวเตอร์ที่เป็นเซ็ตจาก iHAVECPU นะครับ custom ได้ custom นี่คือคุณสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ตามต้องการ ซี พี ยู เมนบอร์ด แรม การ์ดจอแม้กระทั่งยี่ห้อแม้กระทั่งของที่เติมเต็มอย่างเช่นชุดน้ำเรื่องจอเรื่องอะไรอย่างนี้สามารถที่จะเพิ่มเติมได้ตามต้องการ เครื่องของลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกในสิ่งที่ลูกค้าต้องการถูกต้องไหมครับบางคนถามว่า iHAVECPU ประกอบคอมประกอบให้ครับ ประกอบให้ไม่จบครับ จัดสายให้ ลง Windows ให้ลง Windows แบบ Trial นะ ไม่ลงตัวเต็มนะครับ Driver คือตัวกลางที่ทำให้ซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์นั้นทำงานด้วยกันได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่า Device Manager นั้นจะไม่ติดเหลืองนะครับ แล้วก็รวมถึงการ คิว ซี คิว ซี คือ Quality Control ตรงนี้ก็สำคัญครับ เช็คทุกอย่างว่าสิ่งที่ลูกค้าสั่งกับสิ่งที่ลูกค้าได้รับนั้นมันตรงกันไหม ซี พี ยู ตรงไหม แรมครบไหม การ์ดจอรุ่นไหน test ทุกอย่างไม่ให้เกิดการ blue screen ความร้อนของ ซี พี ยู และการ์ดจอนั้นอยู่ในเกณฑ์ปกติไหม คะแนน benchmark เป็นยังไง test แล้วเป็นยังไงไม่ดับไม่อะไรไม่มีปัญหา จนมั่นใจว่ามันไม่มีปัญหา มันจะเป็นมาตรฐานสูงสุดของ iHAVECPU ที่ iHAVECPU พยายามที่จะทำทุกเครื่องให้ดีที่สุดนั่นเอง พอเรา คิว ซี เสร็จแล้ว การแพ็คของนั้นผมเองทำคลิปไปแล้ว ไปย้อนดูแล้วกันว่า iHAVECPU เรื่องแพ็คของเป็นยังไง แพ็คดีอยู่ละ ตามที่เห็นเลย การบริการหลังการขาย after service ไม่มีปัญหา นี่คือคร่าวๆของวิธีการสั่งซื้อสินค้าจาก iHAVECPU และนี่คือคลิปแรกที่ผมใช้ไวท์บอร์ดในการอธิบายข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยละกัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับคำถามอะไรเพิ่มเติม สามารถที่จะคอมเมนต์ไปได้ ผมเองถ้าอันไหนสนใจก็เดี๋ยวเรามาทำคลิปใหม่กัน ฝากด้วยครับผมกับ iHAVECPU ครับ ฝากทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ